สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ CI แอดหรืออาจารย์แอด กระไมมาพบกับ ทุกคนอีกแล้วครับ ตาม ที่ท่านได้รอคอยนะ แล้วก็นี่เป็นหลักร้อยทหารเกณฑ์ผลัดสองนะ ก็แม่นที่สุดในโลกนะ ขี้โม ครับมาช่วงนี้อย่าถือสาบางทีอาจารย์แอดเป็นคนบ้าๆบอๆนะ บ้าคำนวณหวย และก็บ้า ที่จะช่วยทุกคนให้ถูก3ตัวตรงนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มาแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็ให้รีบกดนะครับอย่ามัวโอเอ ลังเลใจความลังเลใจเป็นบอกเกิดแห่งความไม่แน่นอน นะครับ ความไม่แน่นอน คือสิ่งที่แน่นอนที่สุด หลักร้อย งวดที่แล้วให้519นะครับ แต่ว่ามาครบ3ตัวเลยนะ159งวดนี้จะเป็นเลขอะไรครับ ดูแล้วก็แชร์กันไปให้ทั่วครับงวดนี้เราถล่มเจ้ามือกันสักทีครับ เราจะนำหน้า แม่น้ำหนวก แล้วก็เชฟองสบู่อะไรเนี่ยนะ แล้วก็พญานงพญานาคอะไรเราไม่สนครับ มาอยู่กับ CIS นี่ มีหลัก สถิติให้ดูครับอย่า มัวแต่อคติครับเพราะว่าถ้าท่านไม่สมัคร ไม่อะไรก็ดูฟรี แต่ถ้ามีน้ำใจก็ ส่งมาช่วยได้ครับอาจารย์ ไม่เคยรังเกียจเรื่องเงินครับ พูดอย่างนี้ ตรงใจกันทุกคนใช่ไหมครับทุกคนก็ไม่รังเกียจ มาวันนี้ก็มาดูหลักร้อยครับ จะโมโอเอทำไมอีกล่ะอาจารย์ ครับ ก่อนที่เราจะดูของดี เราต้องค่อยๆเปิดใช่ไหมครับ เพราะว่า มันอยู่ตรงไหนบ้างอะไรบ้างในบางทีอาจารย์ก็ แวบๆเหมือนนี่ไง กลับมาดูตั้งแต่ งวดที่หนึ่งเลยไหม สำหรับท่านที่เพิ่งจะ เหมารถมา จับจองที่นั่งไอ้เรียบร้อยครับ เตรียมปากกาสมุดดอสินดินสอให้เรียบร้อย โอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่รู้เป็นไงพออัดวิดีโอทีไรหิวทุกที ก็เลยเดี๋ยวขอโอกาสปิดตรงนี้นะครับ ไม่อยากโดนแซวแล้ว มัน ทำให้เสียสมาธิในการคำนวณนะครับไม่ต้องมาแซวกันนะที่นี่ ให้ดูแต่ของจริงแล้วก็ที่รวบรัดให้น้อยที่สุดนะครับ มีอะไรผิดปกติก็พยายามที่จะบอก พยายามที่จะสะกิด แขนซ้ายสะกิดแขนขวา สะกิดไปโดน เกลื่อนก็ให้ต้องรีบไปล้างมือนะ อย่างงวดที่หนึ่งครับ ได้หาปากกาโอ้อยู่นี่ ครับทำงานคนเดียวครับก็เหนื่อยอย่างเงี้ย368ใช่ไหม ออก867นะครับหลักร้อยงวดที่2เด่น904ออก079นะ งวดที่3 714ออก134ครับนี่คือหลักร้อยนะงวดที่4 6 7 8ออก824ครับ งวดที่5 836 836ออก650ครับ งวดที่6ครับเด่น956ออก628ครับ งวดที่7 567ครับออก767งวดที่8ครับ683หลักร้อยนะ ออก331งวดที่9เด่น935ออก324ครับ งวดที่10เด่น805ออก526นะครับ กรุณาดูวิดีโอให้จบนะครับ ถึงจะเบื่อแค่ไหนก็เปิดทิ้งไว้แล้วก็ ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ มีแมวนั่งอยู่แถวนั้นก็ให้แมวมาดูไปก่อนก็ได้ครับ อยากให้วิดีโอนี้มีคุณภาพ โปรแกรม AI ของ YouTube จะจับว่าท่านดูวิดีโอจบ วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่มีคุณภาพทันทีครับ มีคุณค่า นะครับอย่าเปิดหัวเปิดท้ายครับดูสะดือด้วยครับ วันที่14ครับ4 5 7 6 7 6 5เดี๋ยว งวดที่19ครับเด่น124ออก197งวดที่20ครับเด่น915ออก564ครับ งวดที่21ครับ138ออก375ครับ นี่เตือนทั้งหมดก็ประมาณ70กว่างวดนะ สูตรนี้ทำมาจากสูตรเลขดับครับ กรุณาดูไปเรื่อยๆครับอย่าใจร้อน สำหรับท่านที่ อยากสนับสนุนก็ ขอเชิญได้ครับ ถ้าสมัคร VIP ไม่ได้หรือ อยากจะดูหน้าจอ มีเงินเหลืออยากจะโอนสัก100-200ก็ได้ครับ อาจารย์ก็ ทำงาน ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายบ้างครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ครับ จดไว้เข้าไปหรือเปล่า ธนาคารไทยพาณิชย์ ดูสถิติไปก่อนนะครับไม่ต้องใจร้อนเราก็ เจ้ามือจะมาเอาไปก็ได้ครับ ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะหาเงินนะครับ มีข้อมูล ดูไปได้ครับ หลักร้อยนี้เดินดีครับเมื่อที่แล้วก็เข้านะเอาไปคัดดีๆครับได้3ตัวตรงแน่เลยนะ415นะ415 055 055 0810นะ415 0 5 5 0 8 1 0นะ ชื่อสมภพสังแก้วครับ ขอขอบคุณท่านที่โอนมาแล้วนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับ เกรงใจกันนะครับแต่ว่านะ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ มีใจเมตตา ตอบแทนกลับมาบ้างครับ 415 0 5 0 8 1 0 ครับสมภพสังแก้วครับ หลักร้อย703นะครับ703เดี๋ยวจะมีข้อมูลมาเพิ่มเรื่อยๆครับจดไว้ให้ดีครับ นะครับทุกท่านขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่มีใจ จิตใจที่ดีงาม จิตใจที่นั่งดูวิดีโออย่างสงบ และขอบคุณที่กด ติดตามเพื่อตัวท่านเองด้วยครับ ขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์นะครับทุก กระบวนการขั้นตอนมีความหมาย นะครับ ทางที่ดีช่วยแชร์ไปด้วยครับเผื่อคนอื่นจะได้มากดติดตาม อาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าครับทุกท่าน เราจะมารวยไปด้วยกันนะครับถ้าบุญบารมีมีนะครับตอนที่ท่านอยู่ในห้อง VIP เก่า อาจารย์ก็พยายามที่จะส่งให้ครับ คัดดีๆแล้วก็มาดูที่นี่ด้วยครับ บางทีบารมีไม่ถึง บางทีเหนื่อยมากอาจจะตกหล่นไปบ้างครับ ขอบคุณนะครับ703ก็ หลักร้อยนะ หลักร้อยงวด ดูแค่3ตัวพอครับเดี๋ยวดูนี่ก่อน หลักร้อยทหารเกณฑ์ผลัด2ตามที่รอคอยครับ เดี๋ยวมีสูตรอื่นอีกครับเดี๋ยวจะมาบีบให้ครบ3ตัว ทั้งบนทั้งล่างนะครับเสียงเบาไหมครับชัดเจนไหมครับ เดี๋ยวหิวข้าวตื่นแต่เช้านอนดึกครับ โชคดีนะครับ พยายามดูวิดีโอเยอะๆนะครับแล้วก็ดูให้จบนะครับท่านจะได้ความรู้ สูตรไหนผิดก็ทิ้งไปก่อนตามสูตรที่เดินครับ มาเดินเคียงคู่กันในการคำนวณ การเก็บสูตร ที่ท่านเห็นบางสูตรบางกลุ่มนี่มันมาจากหลายพันหลายหมื่นสูตรครับ แจกให้ไม่ได้ครับเพราะว่าท่านไปทำเนี่ยเดือนหนึ่งก็ไม่หมดนะครับกว่าจะคำนวณเสร็จ อาจารย์แอดใช้โปรแกรมคำนวณครับถึงได้ออกมาไว และได้เป็นหมื่นเป็นพันสูตรนะ ขอให้โชคดีครับ